ฮะ
เนี่ย ก็เย็นดีวะ
ไม่เย็นได้ไงก็มันฝนตก อุ้ยพี่ออยนี่สวย
พี่บอกแล้วว่ามันไม่มืด รถมาซ้ำนี่
พี่ยอมมาซ้ำนี่สวยนี่
อีจำจำ
หนูซ้ำแล้ว ไม่มืดนะ
หนูซ้ำแล้ว
เออพี่จอมสุดยอดเลย5 วิ1 4 3 2 1ซ้ำ
ยอดเลย
รถไปซ้ำ
สวยมากพี่ก็ดูไหมไม่ดำนะ เห็นน้ำข้างล่างด้วย
เขาไม่ให้ข้ามไปเนาะ
ไม่ได้ไปไม่ได้อันตราย
ใกล้ไปไหมใกล้ไปไหมถ้าใกล้กว่านี้มันจะไม่เห็นน้ำ
ลมเย็นเดียว
พอไหม5
อุ้ยดูดิฝนตกแน่เลยตรงนู้นอ่ะ
3 2 1
หนึ่งสองซ้ำ
พี่ออยเอาไหมล่ะ
พี่ไม่ซ้ำ
เย็นดีว่ะ
ไอ้ลูกบอลนั่นคืออะไร
ไม่ให้เข้าเกตไง เกตไม่ให้เข้าไปใกล้ๆมันจะมีไส้ไก่อ่ะพี่ออย
ไส้ไก่คืออะไรวะ
ดูดอ่ะ
อ๋อ
ดูดเราลงไป
แต่เขาก็ไม่ให้เราลงอยู่แล้วมันลงได้เฉพาะเจ้าหน้าที่ดูเรือข้างล่างนี่เล็กนิดเดียวเองเห็นไหมนะ
ปล่อยน้ำ
ลมเย็นดีอ่ะ
ใกล้
เย็นนี่จะร้อย
อยู่อย่างนี้ได้10 นาที
นี่หนูรู้แล้วหนูไปซ้ำตรงไหน นี่พี่ออย
จะมีวันหยุดเยอะๆอยู่ไหมวะ มาเที่ยว
ไอ้ติดดอกไม้ด้วยดิ
ใช่นี่ไงเห็นแล้วเนี่ยพี่ออยเย็น
โอ้ยลมพัดเย็นดีจังฝนจะตกด้วยหรอมั้ง
เก่งของนายวะ เก่งของนายยอมดู
คิดว่าเรือ
อ๋อที่บอกว่ามองลงไปเรือเล็กๆอะเหรอ
เออ
มันลูกพี่ทักอันนู้น
โถแต่เมื่อกี้มันมีอีกลำนึง มันไปแล้ว
ขอให้เรานั่งได้นะ
โอ้ยเย็นดีจัง รถซ้ำไปหลายรอบแล้ว โอ้ยลมเย็นดีอ่ะ
เย็นนี้กันเนาะ
อืม